มา มา มาคิดกันมา มา มา มาฟังกันมา มา มา มาดูกันมา มา ชวนกันนะ ชวนกันมา ชวนกันมาสนุกด้วยกัน ชวนกันนะ ชวนกันมา ชวนกันมา มาเล่นด้วยกัน ชวนเพื่อนๆของเธอ และชวนเพื่อนๆของฉัน เพื่อนเพื่อนเราทั้งนั้นรักกันเล่นกันสนุกจัง
สวัสดีค่ะทุกๆคนรายการคิดสนุกมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่ฟอนมากับ
หยกค่ะ สแตมค่ะ ไข่มุกค่ะเอยาค่ะ
พวกเราทุกๆคนจะชวนเด็กๆมาสนุกด้วยกันค่ะ เด็กๆค่ะรายการคิดสนุกวันนี้นะคะ จะชวนเด็กๆ เริ่มความสนุกด้วยการเล่นเกมค่ะ เป็นเกมที่เล่นกันได้ง่าย ๆ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ใช้แค่ ตัวของเราค่ะ สมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
และเด็กๆทางบ้านล่ะ พร้อมหรือยัง พี่ฟอนจะชวนทุกๆคนเล่นเกม Follow me พี่ฟอนทำเด็กๆ
ทำตาม
ใช่เลย เด็กๆคะทำไปพร้อมๆกันนะ จะเริ่มแล้วนะหนึ่งสองสาม เด็กๆ คะพวกเราก็เล่นสนุกกันไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปพี่ฟอนอยากชวนเด็กๆ สังเกตตัวเองนิดนึง ตั้งแต่หัว จรดเท้า แล้วมาที่แขนของเรา ใครใส่เสื้อแขนยาวถกแขนเสื้อเลย อืม ที่แขนของเราเห็นอะไรชัด
ขนค่ะ แม่ของเอยังไม่มีขนเลย
ๆ จริงเหรอ
เกือบไม่มีเลย
บางคนก็มีขนเยอะ บางคนก็อาจจะมีขนน้อยหรือเกือบไม่มีเลย แต่ เจ้าขนเนี่ย มันมีไว้ทำอะไรเด็กๆสงสัยไหม
สงสัยค่ะ
พี่ฟอนก็สงสัยค่ะ เราไปฟังคำตอบจากคุณหมอแอมด้วยกันเลยค่ะ
เด็กๆสงสัย หมอแอมตอบให้ค่ะ
ขนมีไว้ทำไมเหรอคะ
จริงๆ แล้วขนของคนเรามีประโยชน์นะคะเด็กๆ สังเกตไหมคะว่าเวลาที่อากาศร้อนมากเนี่ย เหงื่อเราก็จะออก ซึ่งเหงื่อเหล่านี้เนี่ยออกมาตามรูขุมขนของเราค่ะ มันทำหน้าที่ช่วยระบายความร้อนออกจากร่างกาย ช่วยให้เรารู้สึกเย็นสบายมากขึ้นค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่อากาศหนาวขึ้นมาเมื่อไหร่ ขนที่ปกคลุมร่างกายเนี่ยก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอบอุ่นมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คนในยุคดึกดำบรรพ์ที่เขาอาศัยอยู่ในถ้ำ ซึ่งในถ้ำเนี่ยอากาศจะเย็น คนในยุคโบราณเขาก็เลยต้องมีขนที่หนาปกคลุมร่างกายเพื่อป้องกันการสูญเสียความร้อนออกจากร่างกายค่ะ แต่ในยุคปัจจุบันนี้ที่เรามีเสื้อหนาวใส่กันแล้ว ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องมีขนหนาขนาดนั้น เหลือเอาไว้แค่อวัยวะบางส่วนที่สำคัญเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เส้นขนบนศีรษะ หรือที่เราเรียกกันว่าเส้นผมนั่นเองค่ะ เส้นผมมีประโยชน์มากนะเด็กๆ เช่น เวลาที่มีแดดส่องมาตรงๆแบบนี้ เส้นผมจะช่วยปกป้องศีรษะของเราได้ค่ะ ส่วนถัดไป ขนคิ้ว ขนส่วนนี้จะช่วยปกป้องดวงตาของเรา เวลาที่เหงื่อไหลลงมา สังเกตไหมคะ ว่ามันไม่เข้าตา เพราะว่าเรามีคิ้วกันไว้อยู่ ส่วนที่สามคือขนตาค่ะ เจ้าส่วนนี้เนี่ยจะช่วยปกป้องดวงตาจากพวกฝุ่นละออง หรือว่าพวกแมลงต่างๆได้ค่ะ ถัดไป ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทายซิเรามีขนตรงส่วนไหนกันอีก ขนจมูกค่ะ เจ้าขนในจมูกเนี่ยมันไม่ได้มีไว้เฉยๆนะ แต่ว่ามันเป็นด่านที่ช่วยกรองพวกฝุ่นละออง หรือว่าเชื้อโรคต่างๆ และสิ่งแปลกปลอม หรือแมลง อะไรก็เข้าไปในรูจมูกยากขึ้น เพราะเรามีขนจมูกตัวนี้ช่วยกรองเอาไว้อยู่ค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์ของเส้นขนในร่างกายของเราค่ะเด็กๆ
ขอบคุณค่ะคุณหมอแอม
ที่ทำให้พวกเรารู้ว่าขนมีไว้ทำอะไรและประโยชน์ของขนนั่นเอง เด็กๆคะอยากไปคิดสนุกกันต่อหรือยัง
อยากแล้วค่ะ
<laughs> พี่ม่อนจะชวนเด็กๆทุกๆคนนะคะ ไปคิดสนุกกับเพลงที่มีชื่อว่าเวลาที่มี เพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายดีมากๆเลย เราไปพบกับสมาชิกคิดสนุกคนเก่งที่มาเต้นเพลงเวลาที่มีด้วยกันเลยค่ะ ไปเลยมะ
ค่ะ
เดินเดินเดินไม่เคยหยุดเดินสักที ติ๊กตอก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 เวลาเดินไปข้างหน้าไม่ย้อนกลับมาด้วยสิ ติ๊กตอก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 บอกเวลาให้หยุดเวลา เวลาก็เหมือนทุกที จะมีใครที่หยุดเวลา ก็ตอบได้ว่าไม่มี ทุกทุกวินาที ทุกทุกนาที ทุกทุกชั่วโมง ทุกทุกวัน เรา เวลาเท่าเท่ากันเรามีเวลาเท่าเท่ากันเราใช้มันอย่างดี Tick tock tick tock tick tock tick tock There are sixty seconds in a minute มี หกสิบ วินาทีใน หนึ่ง นาที There are sixty seconds in a minute ใน หนึ่ง นาทีคิดทำดีเพื่อใครๆ There are sixty minutes in an hour มี หกสิบ นาทีใน หนึ่ง ชั่วโมง There are sixty minutes in an hour ใน หนึ่ง ชั่วโมงลงมือทำดี There are twenty-four hours in a day มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน หนึ่ง วัน There are twenty-four hours in a day ใช้แต่ละวันให้คุ้มค่า ให้มันน่าภาคภูมิใจ ทุกทุกวินาที ทุกทุกนาที ทุกทุกชั่วโมง ทุกทุกวัน เรามีเวลาเท่าเท่ากัน เรามีเวลาเท่าเท่ากัน เราใช้มันอย่างดี
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกคนเก่งทุกคนที่มาเต้นเพลงเวลาที่เรามีในวันนี้ค่ะ เด็กๆ คะ เพลงนี้ทำให้พวกเรารู้ว่าเวลาเดินไปเรื่อยๆ ไม่เคยหยุดรอใคร ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะมาเล่นเกม กี่โมงนะ บนหัวของพี่ฟอนนะคะ มีนาฬิกาเข็มที่จะสามารถบอกเวลาได้ แต่ที่มือของเด็กๆ จะมีเวลาที่พี่ฟอนต้องทายค่ะ เด็กๆจะมาหมุนเข็มเวลา แล้วพี่ฟอนก็จะคอยตั้งคำถาม เพื่อให้เด็กๆตอบได้แค่ว่าใช่หรือไม่ใช่ คำถามของพี่ฟอนอาจจะเป็นใช่เวลาที่เรากินข้าวไหม แล้วเด็กๆก็จะตอบพี่ฟอนว่าใช่หรือไม่ใช่ตามโจทย์ของเด็กๆ เด็กๆทางบ้านมาช่วยพี่ฟอนด้วยนะ ว่าพี่ฟอนจะตอบได้ไหมว่ากี่โมงนะ สมาชิกคิดสนุกคนแรกที่จะมาให้โจทย์ในวันนี้ก็คือ เอยาค่ะ เอ๊ะจะกี่โมงนะ ขยับเข็มให้ถูกนะ ใช่เวลาที่เราอยู่ที่โรงเรียนไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครึ่งเช้าก่อนกินข้าวเที่ยงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะขอขอขยับมาก่อนอยู่ที่ประมาณนี้ ปฏิกิริยาเด็กๆแปลกๆ <laughs> หรือว่าจะใช่แล้ว เข็มสั้นอยู่ที่เลขเก้าแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เข็มยาวอยู่ที่ สิบห้า นาทีใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ อย่างนั้นพี่ฟอนคิดผิด อยู่ที่ สามสิบ นาทีหรือเลขหกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อือหืออ่าอันนี้ก็ต้องล้ำๆนิดนึงเพราะเกินมาแล้วครึ่งหนึ่งบนหัวพี่ฟอนกับสิ่งที่พี่ฟอนทำตรงกันไหมคะ
ตรงค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
โจทย์ข้อต่อไปจะมาจากใครนะตุ๊ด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 สมาชิกคิดสนุกหยกค่ะ เวลานี้เรานอนอยู่ใช่ไหมคะ
เออเหมือนประมาณนี้ไอ้น่าจะตื่นแล้วนะ เพราะไอ้ตื่นเช้า
เด็กๆใจดีมาก ตอบมากกว่าใช่หรือไม่ใช่ โอเค เวลานี้ เรามักจะกินข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เวลานี้ ใช่มื้อเช้าไหมคะ
ใช่เช้า
ไม่หกโมงก็เจ็ดโมง เข็มยาวกับเข็มสั้น อยู่ตรงกันไหมคะ เป็นเส้นตรงไหม
ใช่ค่ะ
ขอตอบค่ะ <laughs> คำตอบก็คือหกโมงเช้าถูกไหมคะ โอเค โห นี่ต้องขอบคุณสมาชิกคิดสนุกนะที่ให้ข้อมูลมากกว่าคำว่าใช่หรือไม่ใช่ และคนต่อไปที่จะมาตั้งโจทย์ก็คือ เฌอแตมค่ะ เข็มนาฬิกาที่ปรากฏอยู่ในนี้เป็นเส้นตรงไหมคะ
เป็น
เป็นเวลาใกล้เลิกเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นพี่เปิ้ลจะตอบว่าบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เย้ ขอบคุณเด็กๆทุกคนค่ะ และเกมโจทย์สุดท้ายในวันนี้จากสมาชิกคิดสนุกไข่มุกค่ะ ใช่เวลาที่เด็กๆกินข้าวไหมคะ
ใช่
เป็นเวลาที่แดดร้อนมากๆเลยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข็มมันทับกันใช่ไหม
ไม่
อ้าวไม่ทับหรอ สรุปเส้นไม่ทับกันแต่เป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ
ใช่
สิ่งที่พี่ฟอนตอบคือเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีหรือเที่ยงครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ขอให้เด็กๆทุกคนปรบมือดังๆให้กับตัวเองเลย นี่ถ้าไม่ได้เด็กๆนะพี่ฟอนตอบไม่ได้เลยว่ากี่โมงนะในนาฬิกาจริงอะค่ะเวลาที่มันเป็นครึ่งหรืออะไรเนี่ยเข็มสั้นมันก็จะขยับนิดนึงมันอาจจะไม่เป็นเส้นตรงพอดีเด้แต่เวลาเราเล่นในเกมเราก็เล่นประมาณนี้ได้โอเคไหมคะ
โอเคค่ะมันจะไปแบบ
ใช่ค่ะมันจะเหลื่อมๆกันนิดหน่อยเป็นยังไงคะเกมในวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
เอาไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆที่โรงเรียนได้นะ เพราะว่าเรามีวิธีทำ
ไปดูวิธีทำกับพี่สโตนเลยค่ะ
พี่สโตนมาแล้วครับเด็กๆ มาดูวิธีการประดิษฐ์เกมกี่โมงนะไปด้วยกันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นเตรียมจานกระดาษก่อนครับ ต่อไปกระดาษโปสเตอร์สีครับ เตรียมสามสีที่ชอบเลยนะครับเด็กๆ ชิ้นต่อไปกระดาษสีขาวแบบนี้ครับ กรรไกรคัตเตอร์ อุปกรณ์การตัดเลือกใช้ตามความถนัดครับ ปากกาเคมีสีดำครับ กาวเหนียวแน่นหนึบเตรียมให้พร้อมนะครับ เทปกาวแบบนี้ครับ และสุดท้ายสีโปสเตอร์ เลือกสีที่เด็กๆชอบได้เลยครับ อย่าลืมพู่กันด้วยนะ อุปกรณ์พร้อมได้เวลาลงมือทำกันแล้วนะครับ ให้เด็กๆหยิบจานกระดาษที่เตรียมไว้ขึ้นมา แล้วใช้ดินสอที่มีปลายแหลมเจาะรูตรงกลาง ระวังอย่าให้โดนนิ้วมือของตัวเองด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปตกแต่งระบายสีหน้าปัดนาฬิกากันเลยครับ พี่สโตนเลือกใช้สีเหลืองที่ให้ความรู้สึกร่าเริง กระตือรือร้นเป็นสีหลักของนาฬิกาครับ ระบายสีเสร็จแล้วเขียนตัวเลขบอกเวลา หนึ่งถึงสิบสอง ลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นวาดหน้าตาให้กับนาฬิกาของเราเพื่อเพิ่มความน่ารักกันหน่อยครับ ขั้นตอนต่อไปหยิบกระดาษที่เตรียมไว้นำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ แล้วนำมาม้วนเข้าด้วยกัน ม้วนให้เป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนำไปใส่ตรงรูที่เจาะไว้ครับ ดูสิเหมือนนาฬิกามีจมูกเลยนะครับ เสร็จแล้วพลิกด้านหลังแล้วให้ใช้กรรไกรตัดกระดาษที่เสียบเข้าไป ขั้นตอนการตัดระมัดระวังกันหน่อยนะ พี่สโตนเป็นห่วง จากนั้นคลี่ออกมาแบบนี้ครับ ใช้เทปกาวที่เตรียมไว้นำมาแปะยึดให้เรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปหยิบกระดาษโปสเตอร์สีแผ่นที่หนึ่งนำมาวาดเข็มยาวลงไปครับ กระดาษโปสเตอร์สีแผ่นที่สองนำมาวาดเข็มสั้นลงไปครับ กระดาษโปสเตอร์สีแผ่นที่สามนำมาวาดวงกลมลงไปครับ เสร็จแล้วใช้กรรไกรตัดชิ้นส่วนทั้งหมดออกมา ใจเย็นๆ ค่อยๆตัดจะได้ชิ้นงานที่ออกมาสวยตามแบบที่เด็กๆวาดไว้เลยครับ งานตัดยังไม่หมดแค่นี้ครับ ขั้นตอนต่อไปยังต้องใช้กรรไกรกันต่อ ให้เด็กๆหยิบเข็มยาวขึ้นมาแล้วพับตรงปลายแบบนี้ครับ จากนั้นใช้กรรไกรตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมตามพี่สโตนเลย คลี่ออกมาจะได้แบบนี้ครับ ทำแบบเดียวกันกับเข็มสั้นได้เลยนะครับ เสร็จแล้วจะได้เข็มสั้นเข็มยาวที่มีรูแบบนี้นำไปประกอบได้เลย บริเวณแกนกระดาษตรงกลางให้ใช้กรรไกรตัดแบบนี้ครับ จากนั้นคลี่ออกมาทากาวแล้วติดวงกลมที่เตรียมไว้ลงไปได้เลย ก่อนจะนำไปเล่นให้เด็กๆตัดกระดาษโปสเตอร์สีเป็นเส้นยาวสำหรับที่คาดหัวก่อนนะครับ เมื่อได้แล้วให้ทากาวที่ด้านหลังนาฬิกาแล้วนำไปติดเข้าด้วยกันแบบนี้ เยี่ยม วิธีการเอามาคาดหัวง่ายๆ ให้เด็กๆนำกระดาษมาทบซ้อนกันแล้วร่างเส้นตามพี่สโตนแบบนี้เลยครับ จากนั้นให้ตัดตามเส้นที่ร่างไว้ เด็กๆจะสามารถนำกระดาษมาทำเป็นตัวล็อกได้ครับ แบบนี้เลย ในที่สุดก็เสร็จแล้วครับ เกมกี่โมงนะ สวมนาฬิกาของเราบนหัวแล้วไปชวนทุกๆคนในครอบครัวมาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับ หมุนสุ่มนาฬิกาแล้วทายให้ได้ว่าตอนนี้กี่โมงนะ พี่สโตนยังมีเกมสนุกๆอีกหลายเกมสำหรับประดิษฐ์เล่นที่บ้าน เด็กๆอย่าลืมเข้าไปดูวิธีการทำเกมต่างๆอย่างละเอียดกันได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกครับ
เด็กๆทางบ้านอย่าลืมลองทำตามพี่สโตนกันดูนะคะ สนุกมากเลย ถ้าใครดูไม่ทันนะคะ สามารถไปดูวิธีทำต่อได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ และสมาชิกคิดสนุกทุกๆคนคะ ต่อไปได้เวลาที่พวกเราจะไปสนุกกันต่อกับ
Number Gang
ไปดูสิว่าวันนี้จะมีตัวเลขอะไร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และเลขประจำวันนี้คือ งั้นนับสองรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เพื่อนๆคะ ถ้าพูดถึงเลขแปด เพื่อนๆทางบ้านจะนึกถึงอะไรบ้างคะ
หนูนึกถึงเครื่องหมาย infinity เลยค่ะ พอเอาเลขแปดปรับเป็นแนวนอนแล้ว เหมือนกันเลยค่ะ
หนูนึกถึงเมืองแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ หนูเคยไปเที่ยวด้วยนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ เลขแปดที่เราขอนำเสนอในวันนี้ คือ สัตว์ที่มีแปดขา เรียกว่าแมง เช่น แมงมุม แต่ถ้าสัตว์ที่มีหกขาเรียกว่าแมลง
เช่น ผีเสื้อ
เพื่อนๆต้องสังเกตดูให้ดีนะคะว่าอันไหนเป็นแมงหรือแมลง
จะมองเห็นไหมเนี่ย
จะน้ามองเห็นไหมเนี่ย
ขอบคุณ Number Gang มาก ๆ เลยค่ะ พวกเราก็รู้แล้วว่ามดคือ
แมลง
แล้วแมงป่องคือ
แมง
<laughs> เด็กๆทางบ้านลองสังเกตดูนะคะว่าอะไรคือแมงอะไรคือแมลง และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ
แต่เราจะกลับมาสนุกกันใหม่ ทางช่อง เอ แอล ที วี ช่อง สี่ และอย่าลืม กลับมาสนุกกันใหม่กับพวกเรา
ในรายการ
คิดสนุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก